Honda ปรับตัวทัน อาศัยช่องว่าง ถือเกมตรงเนี้ยเพื่อหวังจะทำตลาดรถยนต์ในอเมริกาที่เป็นตลาดใหญ่อันดับ 2 ของโลกต่อนะฮะ ตัดสินใจผลิตรถรุ่น Civic โฉมใหม่ model change ในแผ่นดินอเมริกา ไม่ใช่เม็กซิโกอีกต่อไปนะครับ นาทีนี้เนี่ยค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยนะครับที่มีโรงงานอยู่ในแคนาดาก็ดีเม็กซิโกก็ดี ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างชาติ หรือเป็นแบรนด์แบบเจ้าถิ่นก็ดีนะครับซึ่งก็คือแบรนด์ของสัญชาติอเมริกันเนี่ยนะฮะต้องตัดสินใจนะฮะว่าคุณจะย้ายการผลิตรถยนต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแบรนด์หรือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมาในแผ่นดินอเมริกาหรือไม่ แต่ที่ย้ายแน่นอนแล้วคือ Honda Motor นะถือว่าเป็นเสือปืนไวเหมือนกันนะครับ คือเขาคงมองออกครับว่า ต่อให้มีการเจรจา ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยทรัมป์ใช้ภาษีอยู่แล้ว จะใช้มากใช้น้อยยังไงก็โดน ต่อให้เจรจาและซื้อเวลาก็เหอะ นั่นไม่ใช่เรื่องที่จะเสี่ยงในระยะยาวเลยนะครับ Honda ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นแบรนด์ดังระดับโลกด้วยเนี่ย ก็บอกว่าได้ตัดสินใจที่จะผลิตรถยนต์รุ่น Civic Model Change ใน generation ต่อไปเนี่ยนะครับ ลงหลักปักหมุดกันที่โรงงานในรัฐอินเดียนาของประเทศอเมริกา และจะเริ่มขึ้น line production แต่ว่าไม่ใช่ 2028 เลยนะฮะ26เจออีก 3 ปีฮะจะผลิต Civic โฉมใหม่ แต่ตอนนี้สงครามการค้ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ด้วยกำลังการผลิตในประเทศเม็กซิโกเหมือนอย่างที่เคยผ่านมานะครับ ทีนี้ค่าย Honda Motor ก็ให้เหตุผลก็ว่าทำไมถึงจะย้ายการผลิตมาที่อเมริกา แต่มันใช้เวลาอีกนานฮะ3 ปีเลยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าอะไรครับ ทรัมป์จะอยู่ถึง 4 ปีนะครับท่านผู้ชมฮะถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะทรัมป์ได้อยู่อีก 4 ปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาเพิ่งจะเริ่มประกาศสงครามการค้ากันเกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือมีนาคม 2025 ซึ่งเพิ่งจะผ่านมาเกือบเกือบ50 วันของการที่ทรัมป์อยู่ในตำแหน่ง แต่ยังไงก็แล้วแต่นี่เป็นนโยบายระยะยาวแน่นอน เขาเรียนรู้จากตอนที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนที่ 45 วาระแรกเมื่อปี 2017 ทรัมป์ประกาศอะไรใช้อย่างนั้นตรึงมาตลอดเลย จนกระทั่งมาถึงยุคโจไบเดนก็เปลี่ยนแปลงน้อยมากนะครับ ดังนั้นก็คงมองระยะยาวกันเลยครับว่าไอ้เจ้ากำแพงภาษีในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ในระยะยาวต่อไปแน่ๆ ถ้าไม่ตัดสินใจเปลี่ยนณขณะนี้นะครับ ดังนั้น Honda Motor ก็เลยมองเลยครับว่าการผลิตด้วยต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งชิ้นส่วนนำเข้าจากเม็กซิโก ชิ้นส่วนนำเข้าจากแคนาดา หรือชิ้นส่วนที่ต้องใช้ภายใต้ข้อตกลงเขตการค้าเสรีของทั้ง 3 ประเทศก็คือสหรัฐเม็กซิโกกับแคนาดาก็แล้วแต่นี่นะครับหักเบ็ดเสร็จสุทธิมันอาจจะไม่พอทำให้มีกำไรได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะต้องผลิตรุ่นนี้ภายในประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เขารอคอยก็คือวันที่ 2 เมษายน คืออะไรรู้ไหม คือภาษีอีกแพ็คหนึ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศไปแล้วว่าจะขึ้นอัตราภาษีกับรถยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ที่เก็บกับสหรัฐ อันนี้อีกภาษีอีกแพ็คหนึ่งนะฮะ อันนี้ 2 เมษายน ตอนนี้ก็ทำการบ้านกันอยู่ แต่มีแววว่า อัตราที่จะปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยตั้งแต่ 10-20% นะครับ เนี่ยเขาก็มองไปไกลถึงขนาดนี้ ตอนนี้กลายเป็นว่าค่ายผู้ผลิตรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ คุณจะต้องเจอภาษีวันนี้แล้ววันแรกคือเหล็กกับอลูมิเนียม เพราะมันใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบ ในการผลิตชิ้นส่วนแล้วก็ตัวรถยนต์ ตัวต่อมาคือวันที่ 2 เมษายนก็ต้องรอคอย ว่าตกลงแล้วเขาจะประกาศแบบรถยนต์สำเร็จรูปทั้งแท่งเลยหรือเปล่าโดนภาษีเท่าไหร่นะครับ และชิ้นส่วนรถยนต์ด้วยหรือเปล่าว่าโดนภาษีเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยถึงได้บอกว่าเป็นปีชงของวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ทุกแบรนด์ทั่วโลกในปี 2025 และอาจจะยาวถึง 4 ปีเต็มๆภายใต้การนำของโดนัลด์ทีนี้ปรากฏว่าทำไม Honda ถึงจะต้องรักษา จริงๆแบรนด์อื่นๆที่เป็นแบรนด์จากต่างประเทศที่ไปลงหลักปักฐานในอเมริกาเนี่ยเขาต้องรักษาตลาดนี้ไว้ เพราะตลาดสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่อันดับ 2 ของโลกเป็นรองจากตลาดจีนเท่านั้นเองนะครับจีนนี่เป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ขายได้2024 ที่ผ่านไปนะฮะ Honda เนี่ยมียอดขายรถยนต์ในตลาดอเมริกา1ล้านคันเนี่ยเป็นรถรุ่น Civic ด้วยที่มีทั้งเครื่องเบนซินกับเครื่องไฮบริดเนี่ย 240,000 คันนะครับแล้วก็เลยทำให้รถของ Civic เนี่ยกลายเป็นรถยนต์ที่ขายดีอันดับ 2 ในสหรัฐอเมริกา เป็นรองก็แค่ Honda รุ่น CRV เท่านั้นนะครับและที่น่าสนใจก็คือตลาดรถรุ่นนี้ของอเมริกาเนี่ยฮะโดยเฉพาะของ Honda เติบโตดีมากนะครับดังนั้นก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ตลาดนี้หลุดไปได้นะครับและที่สำคัญคือจำนวนรถยนต์ของแบรนด์ Honda ที่ขายในอเมริกาเนี่ยนะครับ มีถึง 40% ที่นำเข้า Honda มาจากเม็กซิโกกับแคนาดาเห็นไหมฮะ <laughs> มันทำไมย้ายการผลิตนี่ยุ่งเลยนะฮะ ทีนี้นอกจากนี้แล้วนี่นะครับ ถามว่าผลิตจากอเมริกาแล้วส่งกลับไปขายที่แคนาดากับเม็กซิโกไหมก็มีนะครับ Honda เนี่ยมีการผลิตรถยนต์และส่งออก 60,000 คันจากอเมริกากลับไปขายที่เม็กซิโกกับแคนาดา แต่ในขณะที่นำเข้าจาก 2 ประเทศเข้ามาในอเมริกาเนี่ยมากกว่านะครับดังนั้นนั่นแหละครับจึงทำให้ทำไมเม็กซิโกจริงๆแล้วพวกบรรดาแบรนด์ที่ผลิตรถยนต์ชื่อดังทั่วโลกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจากค่ายเอเชียอย่างเช่น Toyota Honda เนี่ยเขาจะรู้ดีครับว่าเม็กซิโกเนี่ยเป็นศูนย์กลางและฐานการผลิตรถยนต์สำคัญในการที่จะทำตลาดในอเมริกาเหนือ ซึ่งก็ได้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศแคนาดาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ดูสิครับว่าเม็กซิโกเป็นศูนย์กลางการผลิตยิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะ 80% เขาจะเข้ามาทำตลาดในอเมริกาก็เป็นรถยนต์ที่นำเข้าและผลิตมาจากทางด้านของเม็กซิโกทั้งสิ้นเลยนะครับ